รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวบาด เดี๋ยวมันเจ็บ
เนี่ย
ยัง
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวจะร้องไห้เว้เลยนะคะ
หยดใส่ไข่
เว้เลยนะ
เดี๋ยว
<laughs> มันห้ามใจไม่ไหว
แป๊บนึง รอก่อนรอก่อนรอก่อนนะ
รอได้ไหมคะ
รอก่อน
อ่ะเสร็จแล้วกินได้
<laughs> ไม่รีรอ ไม่รีรอ
เอ้า
แจ็คขยับเก้าอี้เข้ามาไหม ไป อร่อยไหมคะ เออเออขยับเข้ามาอีกนั่นแหละ เก่งมากโอ้เปรี้ยว
เป็นไรเปรี้ยวเหรอเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยวแล้วค่ะ
เอ็นดู
มันเปรี้ยวใช่ไหมเปรี้ยวเลย เรามาร้องเพลงดีกว่า ร้องเพลง
ร้องเพลง แม่เปาร้องเพลง
ฮ่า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  ฮ่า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 
อร่อยไหมนะ อร่อยปะ อร่อยไหม
เปรี้ยว
ปิ้งปิ้งไงนะ เดี๋ยวกินเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
อืม หัวยุงกัดไปแล้วนี่ละ มันหัวแดง
<laughs> เคี้ยวไวอย่าง
ๆมันชิ้นเล็ก
เดี๋ยวมานะคะ ค่อยๆกินนะคะ โอเค
เอออ๋อโอเค โอ้ยเสียงอะไรนะเสียงอะไรนะ อุ้ย อุ้ย
เอา
โอ้ยไอออกมาไอออกออกออก กินน้ำกินน้ำให้กินน้ำให้กินน้ำ
อืม เดี๋ยวค่อยกิน ทีละชิ้นทีละชิ้น
มันห้าม